สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการไหว้3ระดับกันค่ะ คำว่าไปลามาไหว้ นักเรียนทราบไหมคะว่าคำนี้หมายความว่ายังไง คำว่าไปลามาไหว้นะคะ ก็คือมารยาทไทยที่เป็นวัฒนธรรมการทักทาย เวลาพบปะกันหรือลาจากกัน การไหว้เป็นการแสดงถึงความมีสัมมาคารวะ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นอกเหนือจากการกล่าวคำว่าสวัสดี กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ได้กำหนดระดับของการไหว้ไว้3ระดับด้วยกันค่ะ การไหว้ระดับที่1ใช้สำหรับไหว้พระรัตนตรัย พระรัตนตรัยจะรวมเลยทั้ง3อย่างก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมไปถึงโบราณสถาน โบราณวัตถุทางพุทธศาสนา ในกรณีที่เราไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ เราก็จะใช้วิธีการไหว้ โดยไหว้ในระดับที่1แทนค่ะ การไหว้ในระดับที่1จะให้นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว นิ้วชี้สัมผัสส่วนบนของหน้าผาก
มาโปรดมานี่เลย พี่แค่ ได้ค่ะ โอเคมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย ซ้ายหน่อยนิดนึง นั่นแหละนิดนึง โอเค
โอ้โห มาโปรดบีเลิฟนี่ทำความเคารพพระพุทธรูปยังผิดเลยเหรอ นี่ไง เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการไหว้ในพุทธศาสนาที่ถูกต้องให้แล้วกันนะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถกราบท่าเบญจางคประดิษฐ์ได้นะครับ การไหว้สถาบันศาสนา เรามักใช้กับการไหว้พระได้แก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมทั้งปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้นั่นเองครับ โดยวิธีการไหว้จะแตกต่างกันระหว่างชายและหญิง เรามาเริ่มกันที่ผู้ชายก่อนเลยครับ ผู้ชายให้ประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับค้อมตัวลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก ส่วนผู้หญิง ประนมมือยกขึ้นพร้อมกับถอยเท้าใดเท้าหนึ่งที่ถนัดไปด้านหลังเล็กน้อย ย่อตัวลง ค้อมศีรษะ ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก โดยเราจะค้อมตัวและย่อตัวค่อนข้างมากในการไหว้สถาบันทางศาสนา เพราะเปรียบได้กับการเคารพอย่างสูงสุดนั่นเองครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ตำแหน่งที่ถูกต้องของมือก็คือ ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผากนะครับ เท่านี้เองลองไปซ้อมกันดูนะครับ เราจะได้ทำความเคารพด้วยท่านี้กันอย่างถูกต้องนะ เข้าใจไหมครับมาโปรด
เข้าใจครับ
เข้าใจไหมครับบีเลิฟ
เข้าใจค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการไหว้ระดับที่2 การไหว้ระดับที่2นะคะก็คือการไหว้ผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ จะใช้สำหรับไหว้บิดา มารดา ปู่ย่าตายาย ครูอาจารย์ และผู้ที่เราเคารพนับถืออย่างสูง โดยการไหว้ในลักษณะนี้นะคะ ก็จะนิ้วหัวแม่มือจะหลดอยู่ที่ปลายจมูก นิ้วชี้สัมผัสระหว่างคิ้วค่ะ
การไหว้เนี่ยถือว่าเป็นการทักทายตามแบบฉบับของไทยนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ในทุกๆโอกาสเลยนะครับ แต่ว่าการไหว้ก็มีอยู่หลายประเภท และเราก็ควรจะทำให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะครู
โอ้โห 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 เกือบแทงหน้าครูแล้ว นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับ คุณรู้ไหมว่าการไหว้ครูแบบนี้ถือว่าเป็นท่าที่ผิดเลยนะ เอาละครับ วันนี้ผมจะมาสอนการไหว้ที่เด็กๆ ได้ใช้กันบ่อยๆเลยนะครับ กับการไหว้ผู้ใหญ่ครับ วิธีการไหว้ก็ง่ายมากๆ เรามาเริ่มกันที่ผู้ชายก่อนเลยนะครับ ให้ประนมมือและยกขึ้นพร้อมกับค้อมตัวลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว ระวังอย่าวางตำแหน่งนิ้วมือผิดนะครับ ท่านี้คนชอบให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วแทน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราใช้ไหว้พระกันนะครับเด็กๆ ส่วนผู้หญิง ให้ประนมมือยกขึ้นพร้อมกับถอยเท้าใดเท้าหนึ่งที่ถนัดไปด้านหลังเล็กน้อย ย่อตัวลงสูงกว่าระดับของการไหว้พระ ค้อมศีรษะ ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว เช่นเดียวกับผู้ชายครับ keyword ท่านี้จำกันง่ายมากๆเลยนะครับ ประนมมือพร้อมค้อมตัว นิ้วโป้งจรดที่ปลายจมูก ทำให้ถูกค้อมนิดย่อหน่อย เก่งมาก ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ลองไปฝึกกันดูและทำให้ถูกต้องนะครับ เข้าใจไหมบีเลิฟ
เข้าใจค่ะ
เก่งมากค่ะ
ต่อไปนะคะ การไหว้ในระดับที่3นะคะ ใช้สำหรับไหว้บุคคลทั่วๆไปนะคะ ที่มีวัยวุฒิสูงกว่าเราไม่มากนักนะคะ ก็คือคนที่อาจจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ รวมถึงใช้แสดงความเคารพผู้ที่เสมอกัน หรือเป็นเพื่อนกันได้ด้วยนะคะ โดยให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายคาง นิ้วชี้สัมผัสบริเวณปลายจมูกค่ะ
โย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 
โอ้โห ฝรั่งกันมากๆแม่ไถสเก็ตบอร์ดกันมาด้วยนะครับ นี่แล้วรู้ไหมว่าวิธีการทักทายแบบไทยๆเนี่ยเขาทำกันยังไง
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ก็ดีแล้ว มา เดี๋ยวครูจะสอนให้วิธีการทักทายแบบน่ารักน่ารักสไตล์ไทยๆ เราเรียกกันว่าการไหว้ผู้ที่อยู่ระดับเดียวกับเราครับ หากเราต้องการทักทายเพื่อน หรือไหว้ผู้ที่อยู่ระดับเดียวกัน ให้ประนมมือ แล้วยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลงเพียงเล็กน้อย ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก สามารถใช้แสดงความเคารพผู้ที่มีอายุใกล้เคียงกัน หรือเพื่อน โดยทำเหมือนกันทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยครับ ดีมากโยชิกับเอแคลร์ครับท่านี้ง่ายมากๆ ไม่ยากเลย เขาเรียกว่าเพื่อนไหว้มาเราไหว้กลับเท่านั้นเองครับไหนลองไหว้ให้กับ Be Love แล้วก็มาโปรดดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เก่งมาก อ่ะ Be Love มาโปรด ลองซ้อมไหว้เหมือนที่โยชิกับเอแคลร์เขาทำสิ เก่งมากครับ เพื่อนไหว้มาเราไหว้กลับเท่านั้นเอง ทีนี้ก็ไม่ต้องโยโย่กันแล้วเนาะ
ค่ะขอบคุณคลิปทั้ง3คลิปนะคะ จากช่อง เท่อย่างไทยนะคะ ช่องTTB ไฟฟ้าค่ะ ทั้ง3คลิปเลยนะคะ ที่สอนเกี่ยวกับวิธีการไหว้ทั้ง3ระดับค่ะ มาถึงแบบฝึกหัดท้ายคลิปของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนอธิบายขั้นตอน และวิธีการไหว้ทั้ง3ระดับนะคะ ระดับที่1ก็คือไหว้พระรัตนตรัย ระดับที่2ไหว้ผู้ใหญ่ และระดับที่3ไหว้คนเสมอกันค่ะ แล้วอย่าลืมไปฝึกวิธีการไหว้นะคะ ทั้ง3ระดับนะคะ ให้ถูกต้องด้วยนะคะ เราจะได้ไปใช้ให้ถูกต้องค่ะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ วัฒนธรรมดีๆไว้นะคะ วันนี้มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ